เลสนั่นแหละ มันพาเข้าป่าเข้ารกวุ่นวาย ไม่สงบระงับตั้งมั่น เวลาอยากบวชก็ร้องไห้น้ำตาไหล เวลาอยากสึกก็ร้องไห้น้ำตาไหล คือว่าไม่ตั้งใจภาวนาจริงๆ ถ้าตั้งใจภาวนาจริงๆรวมจิตรวมใจของตนเข้ามาทุกลมหายใจเข้าออกแล้ว ไม่ประมาท รวมจิตใจของตนได้ ทุกคน จะต้องได้บรรลุมรรคผล ถึงซึ่งนิพพานได้ เพราะว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานนั้นไม่ใช่อยู่นอกฟ้าป่าหิมพานต์ ไม่ใช่อยู่ต้นไม้ภูเขา ไม่ใช่อยู่ที่น้ำที่ทะเลบนฟ้าอวกาศก็ไม่มี นิพพานมันอยู่ในใจมนุษย์ ใจเทวดาอินทร์พรหมนี่เอง เราทุกคนก็มีนิพพานอยู่ในใจแต่ว่าการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังไม่พร้อมมูลบริบูรณ์ จึงยังไม่รู้ไม่เข้าใจ อาศัยอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะมันบันดลบันดาลให้เป็นไปอยู่ตลอดเวลา จิตใจจึงมีแต่ความท้อถอย ไม่ก้าวหน้า เพียงแต่ว่าความเจ็บปวดทุกขเวทนาเมื่อชาเกิดขึ้นในร่างกายสังขาร จิตกิเลสมันก็มายึดมาถือเสียแล้ว มายึดว่าตัวเราเจ็บตัวเราไม่สบายอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้จักปล่อยวาง ผู้ภาวนาจะให้ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ต้องรู้จักปล่อยวางท่านว่าเรื่องราวอะไรที่เป็นอดีตล่วงมาแล้วก็ไม่เก็บมาคิดนึกให้มันยุ่งสมองยุ่งใจ ภาวนาพุทโธอยู่ในดวงใจให้มันแน่วแน่มั่นคงอยู่ภายในนี้ ไม่ต้องไปหาที่อื่น จุดที่เราจะต้องรวมจะต้องสงบก็คือว่า คำว่าจิตคำว่าใจนั้น มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เรามาสร้างจิตสร้างใจให้เกิดมีขึ้น ดวงจิตดวงใจนั้นเป็นธาตุนามธรรม มีอยู่ในตัวมีอยู่ในกายวาจาจิตของเราทุกคน ท่านให้ชื่อว่า จิตผู้รู้อยู่ ดวงจิตผู้รู้อยู่นี่แหละเมื่อพระองค์ตรัสในขันธ์ห้า โลกหมายถึงตัว